ชีวิตปุถุชน รักสุข เกลียดทุกข์ แต่เฮาสิทำตัวแบบใดให้เป็นสุขบ่ให้ทุกข์ การงานหน้าที่ที่ทำ ปรับตัวแบบใด เข้าหาหมู่หาพวก เข้าหาเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน การงานกัน คนเฮาจะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวเฮาทำ จะสูงจะต่ำก็อยู่ที่ทำตัว ทางบัณฑิตพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าไว้ ความดีความชั่วขึ้นอยู่กับเฮา สิเก่งสิกาดไปได้ ขยันเพียรส่ำใดมีความมานะส่ำใด วินัยเฮามีจังใดศีลธรรมเฮามีบ่ การทำบุญ การตักบาตร หรือว่าสอบช่วยเหลือผู้อื่นสิมีบ่มีจิตเมตตาบ่ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์มีบ่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่สรรพสัตว์ผู้ห่วงโลกใบนี้ของเฮา เราได้ทำหรือยัง มีในตัวบ่คุณธรรม เฮาเป็นพรหมบ่ เมตตามีบ่ในตนโตของตัวเอง มุทิตาความกรุณาความสงสารมีบ่ อุเบกขาความว่างเฉย บ่โกรธบ่เกลียด ดีกับบ่ดีชั่วกับบ่ชั่วจังซี่ บ่ไปพัวพันจังซี่มีบ่ อย่างหนึ่งก็ความเมตตา มีอยู่บ่ ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสรรพสัตว์ คนเฮามันต้องมีพรหมวิหารสี่ และตัวเองมีได้ยังเคยศึกษาบ่ แม่นอยู่เฮามีหน้าที่ทำการทำงาน ทำงานให้เป็นธรรมะเฮาก็ทำได้ก็คือหน้าที่ของเฮามีหน้าที่เฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดให้หน้าที่ของเฮาให้สมบูรณ์แบบ มีความซื่อสัตย์ในหน้าที่ที่เฮาทำความซื่อสัตย์ต่องานต่อนายจ้าง ซื่อสัตย์จริงๆก็คือตนโตซื่อสัตย์ต่อตัวเอง นี่ล่ะว่าไปเบียดเบียนคนอื่นแม้แต่ตัวเองก็บ่ต้องเบียดเบียนทำพอดีพองาม ทำหน้าที่ของเจ้าของให้สมบูรณ์จังซี่ ได้มากก็รู้จักเก็บรู้จักใช้ รู้จักกินรู้จักแบ่งจังซี่ น้ำพักน้ำแรงของเฮาก็ถือว่าเป็นของคุณค่า เป็นเงินเป็นทองก็เป็นของของเฮาเป็นอริยทรัพย์ของเฮา เก็บไปเวียนไว้ แต่ใช้ยามจำเป็นจังซี่ ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ บุญในตัวของเฮานี่ละ ส่วนตัวของเฮาเองนี่ละ เราเป็นคนทำเองสร้างเอง บ่โลภอยากได้มากเกินไปทรัพย์สั่งยั่งใจ คิดเบิ่งสิ่งใดจำเป็นที่เฮาสิใช้ที่สอยในชีวิต เฮามีหน้าที่หยังภาระเลี้ยงลูก เลี้ยงภรรยา เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องหมู่นั้นน่ะหน้าที่ของเฮา ได้มาเฮาก็เจ็บก็เมียนใส่ให้เป็นให้เห็นคุณค่า ปัจจัยแต่ละบาทเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ส่วนสิได้มา ก็น้ำพักน้ำแรงของเฮา รับจ้างรับบายมาหรือว่าเฮาทำการทำงาน ถ้าเฮาสะสมไว้เก็บให้เป็นของคุณค่ากับประโยชน์กับเฮามันก็สิมี บ่จำเป็นเฮาก็บ่ซื้อบ่จำเป็นเฮาก็บ่ใช้ เก็บไว้ในสิ่งที่จำเป็น ยามเจ็บยามป่วยมาก็สิบ่ได้เดือดร้อน คนเฮาบ่ได้อยู่ผู้เดียวเด้ บางที่ตัวเฮาเดือดร้อน ก็ต้องได้เอาปัจจัยตัวนี้อริยทรัพย์ตัวนี้มาใช้ บางที่พี่น้องเดือดร้อนจังซี่ก็ได้จกออกมาควักมาซอย พ่อแม่บ่สำบายจังซี่เฮาก็ต้องเบิ่งต้องแยง บ่ใช่ว่าตัวผู้เดียวเฮ็ดจังไดก็ได้ กินจังไดแล้วก็แล้วบ่แม่น แบบนั้นบ่ใช่ บ่ถูกว่าถ้าไป คนเฮามีพี่มีน้องเด้เกิดขึ้นมาบ่ได้อยู่ผู้เดียว แม้แต่มีพี่มีน้องร่วมท้องกันแล้วพี่น้องร่วมบ้านเราก็ต้องดูแลกัน ต้องให้ความเมตตากันที่เก่าเบิ่งกันที่เก่าซินี่ มื้อนี้ก็อัปเดตสถานการณ์ การที่สร้างศาลาว่านก็เก็บไม้ออกเบิด เก็บไม้เก็บต่อเก็บขอนออกเบิดแล้ว ตีลักปักเป็กแล้วหูเป็นฐานขึ้นมาแล้ว อื่นมื้อนี้กับมื้ออื่นนี่จะได้มาขุดหลุมขุดติ่ง เทลิ้นตั้งต่อหม้อ รายงานสถานการณ์ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเด้อพุทธศาสนิกชน บ่เว้าหลายซ้ำนี่แหละวันนี้เอาน้อยๆ